สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่นในเกม The King of Fighters All Star ก็ได้มาเป็นที่ชื่นชมเลยนะ เกี่ยว โอเค ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าต่อจากของคลิปที่แล้วนะ ที่ผมค้างไว้เรื่องไอ้ คาริวันเนี่ย ส่วนตัวผมไม่ขออธิบายนะว่าเล่นยังไงอ่ะ แต่ก็มันมีง่ายๆนะ กดกิจกรรมเนี่ยก็แค่สุ่มแลกแต้มพวกนี้นะ โอเค นั้นเราไปสุ่มกันเลยนะ ไป ปั๊บออกก่อน ไปที่กาชา เริ่มจากไหนก่อนดีล่ะ เอาของฟรีก่อนนะ เพื่อวัดเรทหน่อย โอเค ในคลิปที่แล้วสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมถึง นับเนี่ยมันจะครบ30,000ได้ไงจะขอสุ่มสัก10 ครั้งนะ เพื่อต้องการตัว fighter มาทำแบบว่าไอ้ quest คาริวันนะของเมื่อกี้นะอันนี้ก็ <laughs> รู้แล้วนะรู้แล้ว แต่ผมยังไม่สุ่มก่อนนะ ผมขอวัดความเกลือก่อน <laughs> เกลือต้องวัดกันด้วยเหรอวัดไอโอดีนเหรอ มาที่สุ่มฟรีกันก่อน ไป ตรงนี้ได้เอา ห่างๆหน่อย คิม ฮาร่า ได้บอล ได้สีเงิน สีเงิน โอเค แต้มเพิ่ม9ว่านไป ก็มาการ์ดนี้เขาไม่นับนะ รู้สึกว่าเขาจะนับเฉพาะพวกตัว fighter นะ นี่ก็ได้ มาต่อเลย โอเค เอาอันนี้แล้วกัน44โอเค ผมอุตส่าห์ดองไว้ก็มีประโยชน์ช่วงนี้แหละ <laughs> ดองไว้เยอะอยู่นะ มาไหม ไม่แตกแดงเลยนะ <laughs> เกลือจัดๆอ่ะ62โอเค มันขึ้น เดี๋ยว มีอยู่อีก ตัว fighter นี่ เอาเลย ใช้เลย จังหวะเนี้ย เฟสต้าอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องลุ้น แต่จะลุ้นว่าออกเป็นใครได้ผมจะได้ปั้น4 ดาว 5 ดาวกับเขาบ้างไหมนะ เฟสต้ามันต้องมาอยู่แล้วแหละ แม้แตกมา ใคร
バヤノ
ฟ็อกซี่
フォクシー、クーロ出ていいの？
<laughs> เอ้ยคุราสโนยังไม่มีนะคุราสโนอ่ะก็ได้อยู่ โอเคได้อยู่ตัวใหม่ยังไม่มีเลย โอเคครับยังมีอีกชิ้น จะลองกัดหน่อยไหม สัก4ใบมา แต่ในจังหวะนี้ก็ ทุ่มแล้วก็ลองทุ่มให้หมดดู แดงมาเลยเหรอ โจ ถ้าไม่ตายมาเลยเหรอ เฮ้ยถ้าการนี้ดีการนี้ดีหาตังค์ดี ซ้ำจ้ะ มา อันนี้ขอแลกหน่อย ใช้ไปเลย9ใบ เก็บไว้นานนะเนี่ย ได้อะไรมั่ง โอ้ยได้เพชรได้ตัวอ๋อพวกนี้ โอเคได้บี้มา ก็ฟิตต้าอีกทีนะ ไหน แดงแดงอยู่แล้วแหละแต่เป็นตัวอะไรอ่ะ เอ้ยเฟตต้าแตก ไม่ค่อยคุ้นว่ะ มุไค เอ้ยขึ้น3ดาวเลยเธอมุไค อ๋อได้900อ๋อแต่ตัวนี้คือไม่ได้ใช่ไหมแต่ได้ memory คือได้ใช่ไหม โอเค การ์ดนี่ fighter 6ใบ โอเคมา เสียดายอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรเรา ค่อยว่าอีกเฮ้ยแดง ขอเฟสต้าอีกได้ไหม2ตัวเลยเหรอ
我が心、
ฉันไม่หวั่นไหวอยู่แล้ว
決して折れません。
ใครเหรอจ๊ะอลิซาเบธดีอยู่ถ้าแสง
逃さねえぜ。
ผู้หญิงมาเลยชิออน
さあ、目を閉じて、
<laughs> ฉัน
すべてを私に委ねなさい。あら。
ใครล่ะ อ๋อมาชัว ร่างตาบอด อ๋อกรีซ
Are you ready?
ไอ้อะไรดิ เมรี่ ไม่ใช่ขยะ อ๋อ ซิซี่ โอ้โหได้2,000เลย เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่ มีไหนอีกอันนี้ยังไม่ใช้ โอเคเข้าใจทางแล้วมา ขอแค่ได้เฟสต้าก็พอใช่ไหม เฮ้ยแตกโอเค skip ได้100 <laughs> น้องอะไร โซเจเน็ต รู้สึกว่าไปรวม memory ก็ได้นะ นี่แดง ดอกสุดท้าย ดอกสุดโอ้โหสองตัว สองตัวดอกสุดท้าย
この体が粉々になっても悪には決して屈しない。
ฝั่งชุคิม ขึ้น3ดาวครับจัดไป
どうだ、このボディは俺の自慢の一つだぜ。分析
อ๋อ
完了。
พิตตี้แม็กซิมาโอเค
あなただけに特別に見せてあげるわ。
เหลือ skip แล้ว โอ้โห ไม่ร่างนี้ เอ้ยไม่เคยได้นะไม่ร่างเนี้ย โอเค ไม่ได้ขึ้นสีดาวมั่งเลย เอานี่มั่งเก็บมาพร้อมๆกัน <laughs> โยริ ร่างปีศาจโอ้ย โอเค รู้สึกว่าจะเกลี้ยงเลยนะ ก็ไปตู้นี้เลย10อันตินะ10 ครั้ง ขอออกตัวกรอบม่วงมากก็พอแล้วไอ้เซตการ์ดบัตรผมไม่อยากได้เท่าไหร่นะจังหวะเนี้ย เดี๋ยวทำรวนก่อน เป็นตัวเดียวใช่ไหมได้แค่ชิ้นเดียวใช่ไหม เป็นอะไร <laughs> ไม่อยากได้การ์ดจ้า ต้องไปรวมอีกแล้ว อีกครั้ง อยากได้ fighter เว้ย มันต้องออกเป็นลุงใช่ไหม นี่ fighter ชัวร์อย่างเนี้ย
勝敗は戦う前に分かっていた。
ผู้หญิงอีกแล้วเหรอ
それが分からぬようでは、
ใครอีกอะ
来た。
โอ้โหพิตตี้ซีโร่ สุดยอด สุดยอด ได้อยู่900ได้อย่างนี้สิ ให้มันได้อย่างนี้สิ ไม่ธรรมดาเนี้ยเป็นการ์ดเป็นตัวเนี่ย ซ้ำ ได้มาแล้ว หรือยังวะได้มาแล้วได้มาแล้วโอเคค่อยไปรวมเอา เฮ้ย fighter อีกแล้วเนี่ย
生きてる意味もねえな。
ชีวิตอยู่ ได้ตัวได้การ์ดเลยสุดยอดอย่างเงี้ยชอบ ชอบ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 โอเคไปยาวไปยาว900โอเคเต็มยังวะไม่ได้ไปดูเลย มา ขอประกายลุกมั่งเด้อ ตรงกลางเลย ตามปาก โอเคเซตคายะ ได้อยู่ ได้อยู่เซตคายะ มาต่อเลย เหลืออีก ครึ่งทาง อีก5 ครั้ง ตรงเนี้ย โอ้โห fighter ใช่ไหม การ์ดนี้ ซ้ำยังวะ ได้ไปเลข โอเคมาดวงดียังครั้งนี้ ครั้งก่อนนี้ทุเรศทุรังบอกตรง <laughs> ขอตัวอีกขอตัวอีก แดง <laughs> เอโรน่า ร่างระเบิด5 เกตด้วย มา จิ้มตรงไหนหน่อยจิ้มตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน สีรุ้งมาแล้ว โอเคได้การ์ดดีมาเลยจังหวะนี้ แตงโมชัดๆโอริโอ <laughs> โอริโอ โอเคอีก2 ครั้ง ข้างล่างเลยกัน จิ้มกล่องเล่นนี่ลุงนี้ไม่รู้อ่ะ อ๋อถ้าไม่ตายของไม่ สามเกตใช้ถ้าไม่ตายนี้3 เกตอ๋อไม่ใช่ไม่ถ้าไม่ตาย โอเค สุดท้ายแล้ว option เดี๋ยวการ option เฉพาะทางด้วย สีรุ้งอีกแล้วเป็นการ์ดเป็นตัว นี่การ์ดนี้อ๋อ3 เกต โอเคหมดลงแล้ว หมดเกลี้ยง ผมขอไปดูหน่อยนะว่ามันเต็มยังผมได้ไปสุ่มการ์ด fighter ต่อ เฮ้ยเหลืออีกกี่ช่องไม่เยอะแล้ว โอเคไม่เยอะแล้ว มาเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้ สลับกันนะทั้งการ์ดทั้งบัตรพวกเนี้ย สลับกันนะ ไอ้การ์ด fighter แล้วก็การ์ดเทคเก้นบัตรนะ โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วใช่ไหม มา เอานี่ก่อน fighter 10 คูณ 10เลยไม่เอา มันหนักไปหนักมือหนักมือ เฮ้ยแดงเฮ้ยมาถึงก็แดงเลย โอ้โห วันนี้วันของเราเว้ยเป็นใคร
ここまで強いやつもいるのか。
ผู้หญิงหมดเลยนะช่วงนี้มา
契約金をもっとふっかければよかった。今日も満員ね。
อ๋อเหมยซิ่ง
懐かしかったわ、この感覚。
มาช่วยเลยใช่ไหม
私をもっと満足
หรือว่าใคร
サプライ
อ๋อมาช่วยจริงๆด้วย โอ้ย เนี่ย1,000โอเค จัดหนักจัดเต็มนะจังหวะนี้ดวงมาดวงมา โอ้โหสีรุ้งเลยเหรอ สีรุ้งเลยเหรอ มา ได้อัพการ์ดเพิ่มเยอะแยะเลยทีนี้ ครั้งนี้ แดงเอาวะเอาวะ เอาวะ โอ้โหอีกแล้ว
私は神に最も近い。
ข้าพเจ้า ใคร
神そのものなのだ。
อ๋ออิชิน โอเคไม่ได้กัดไม่ตายเขาเลยอะ หายากหายากเหมือนกันครับกัดทำไม่ตาย เกือบพันไป จะทำจบใน1 วันไหม โอ้โหเนี่ย วันเนี้ยดวงมาเลย แต่มันไม่ซ้ำสักใบเลยนะออกครบชุดมาแล้วเนี่ย ออกครบชุดมาแล้วจังหวะนี้ มา ขาดอีกเท่าไหร่ไม่รู้ สุ่มๆไปแดงแล้ว โอ้ย
私は神に最も
แม่เจ้าไม่ ชีนอีกแล้ว
そのものなのだ。
3 ดาวแต่ถ้าไม่ตายก็ยังไม่มา ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน โอ้ยตัวอื่นมั่งก็ได้ ไม่ได้ว่าเลย ใบแรกซ้ำหลายเยอะเลยนะหลายครั้งเลยนะ แตกไหม สเกลแตกเหรอ โอ้กัดนี้ดีกัดนี้ดีเพิ่มโจมตี option จะเอาให้ครบ จะเอาไว้ได้ SS กว่าจะมานะ เคเกลือ โอเค ได้โอ้โห120ต้องสลับกันถึงมัน แดง โอ้โหสีรุ้ง2ใบ ครบเซตแล้วเมื่อกี้ โอ้ยถ้ามาอีก ถ้าตีลังกา ไม่มาครบชุดเลย โอเคมา แดงไหม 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 ไม่ เฮ้ย ไม่ตรงไหนอ่ะ แตก
感じさせてやろう。
นี่มันก็ความหวัดความตายอ่ะ
死の恐怖をな。Sleep well.
พิธีกรีก
遊びはもう終わりだ。
โอ้ย900โอ้ย เอาว่าดวงมาวันนี้เว้ย สุ่มอีกหมดไปเลย เต็มยังวะหลอดเนาะ เต็มหลอดคาริวันยัง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วแม่เจ้า
最後まで戦って勝つ。それが俺の信念だ。
เคย
教えてやろう。
เลี้ยวซาสกิ
極限の拳を。
ここは私に任せ。
ได้ขึ้นกระเป๋าสักที
見せてやろう。
มา900อีกแล้ว น่าจะถึงเลยนะ2 ครั้งโอเคกำลังมาดวงกำลังมา แดงแล้ว โอ้โห จัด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 โอ้โห2 ตัว 2 ตัว
最後まで戦って勝つ。
ใช่เคลียร์ไหม
俺の信念だ。
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
教えてやろう。
เลี้ยวมาแล้ว
極限の拳を。
อีกตัวเป็นใคร
感じさせてやろう。死の恐怖をな。
พิ
Sleep well.
ธีกลิกพิธีกลิก เด็กไม่ดีต้องถูกลงโทษใช่ไหม
欲しいプレゼント
โอ้วิป
当ててみよう。
โอเค โอ้ย1,800น่าจะเต็มไหมนะ น่าเต็มหลอดเอาสุดท้ายเต็มแม็กปล่อย บอย โอ้แดงแล้วอ่ะ ติดติดกันเลยอ่ะโอ้ยรอบนี้รอบสุดท้าย
これで今回の僕の目的は
สิ่งนี้สิ่งนี้
果たされたってわけだね。行くよ。
อ๋อเอสกิสัน
女だからって甘く見ると痛い目に遭うよ。ラッキーだね。
คิง
歴史が違うんだよ。俺の拳は
เคียว
調子に乗るんじゃねえぞ。
それで全力を出し切ったつもり？ああ、
อ๋อคริส
バカみたい。これで決まるね。
โอเค1,000มา นิดเดียว เดี๋ยวผมรู้แล้วผมไปดูตรงนี้ดีกว่า อยากรู้ว่ามันรวมได้ไหมนะรวม memory ได้ไหม memory รวมใช่ไหม กรอบทอง ทีนี้ปั๊บ ใครดี มันได้ไหมอยากรู้ได้ memory ไหม ได้900เฮ้ยพลุกว่ะเมื่อกี้ ได้สีน้ำเงินมา วิบ เฮ้ย ไม่ดวงมาแปลกๆวะ อ๋อได้1,500โอเคโอเคโอเค โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ว่าผมทำจบเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับก็จบไปนะสำหรับทริปของผม SS รับไปเลย300 แต้มอะไรก็มาอีกอะ300 แต้ม อ๋อเมมรวมใช่ไหม โอเค ครับส่วนตัวผมก็ขอจากลาไปก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะยาวไปนะเพราะผมทำรวมแบบสรุปไม่หมดเลยนะว่ามันสามารถสุ่มได้จากไหนมั่งนะไอ้คาริวันเนี่ย โอเคก็เอาไปทำตามได้นะอยากให้ทุกคนได้เมมมาอัพนะของผมก็ส่วนตัวอัพเคียวนี่แหละ ถ้าผมล้างตู้ได้อีกก็น่าจะ ได้ไหมวะ3 ดาวน่าจะยากนะ ครับสวัสดีก็ขอจากลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย